Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ สวัสดีครับ ช่างแม็ก Honda เหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กับเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับ สเปคต่างๆนะครับ จุดที่น่าสนใจต่างๆของเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เพราะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าใช้ใช้งานมากๆเลยนะครับ นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกถอดแบบมาจากรุ่นพี่เลยนะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ แต่อันนี้เรามาใน ซี ซี ที่เล็กลงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ออปชันต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับไฟหน้านะครับของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ นะครับ รูปทรงนะครับ โฉบเฉี่ยว สำหรับรถลุยๆนะครับ นะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟ Daytime ด้วยนะครับ เวลาที่เราขับขี่ตอนกลางวันนะครับ ก็คือจะสว่างนะครับ สวยครับ ไปไหนใครก็มองนะครับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ สำหรับระบบการสะเทือนหลังนะครับ แหมมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ สำหรับโช้คซับแทงคู่นะครับ ของโชวะนะครับ มาในรุ่นของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือนุ่มหนึบแน่นอนนะครับ เหมาะกับการลุยๆเลยนะครับ รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ซับแรงกระแทกนะครับ สำหรับโช้คซับแทงคู่นะครับ มาจากโรงงานเลยของโชวะนะครับ ในส่วนเลื่อนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับ แต่จะมีสองจอนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการแสดงผลนะครับ เรื่องการขับขี่ก็จะเป็นจอนี้นะครับ เรื่องความเร็วนะครับ บอกเวลาบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ พวกนี้นะครับ มันจะใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยครับ เลือกตามโหมดนะครับ จะดูอุณหภูมินะครับ จะดูอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ แบตเรามีกี่โวลต์แล้วนะครับ ใกล้จะเสียหรือยังนะครับ ดูเลขไมล์ต่างๆ พวกนี้นะครับ และอีกหนึ่งรุ่น เอ่อ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยนะครับ คือการแยกส่วนการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือจะมีเกจด้านล่างนะครับ แจ้งเตือนเกี่ยวกับพวก เอ่อ สัญญาณไฟ เอ บี เอส สัญญาณหัวฉีดนะครับ ไฟกุญแจ หรือไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ จะแยกส่วนกันนะครับ เพื่อการใช้งานหรือการสังเกตที่ง่ายขึ้นนะครับ ของเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นแบบรีโมทและ Honda Smart Key นะครับ ของเจ้า เอ ดี วี ตัวนี้นะครับ ก็คือจะไม่เป็นแบบกุญแจแล้วนะครับ เอ ดี วี เปิดตัวมาก็จะเป็นรีโมทเลยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ก็จะมีรีโมทนะครับ ตัวนี้ที่ต้องพกติดตัวไว้นะครับ กุญแจสำรองนะครับ อันดำๆสองอันตรงนี้เก็บสำรองไว้นะครับ บาร์โค้ดนะครับ เวลาฉุกเฉิน หรือว่าสั่ง รีโมทใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ เรียกรถพวกนี้ ล็อกรถนะครับ ล็อกรีโมทนะครับ Honda Smart Key นะครับ เราไม่ต้องหากุญแจมาไขแล้วนะครับนะครับ ใช้งานกับสวิตช์จุดระเบิดตรงนี้ นะครับ เราจะเปิดเบาะก็สะดวกครับ ตรงนี้นะครับ บิดมาหาซีทเหมือนเดิมนะครับ กดเปิดเบาะนะครับ เราก็จะเปิดเบาะได้ แล้วสะดวกยิ่งขึ้นครับกับการเติมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเปิดเบาะเติมน้ำมันแล้ว กด Fuel นะครับ นะครับ เด้งขึ้นมาเลยนะครับ เอาใหม่อีกที นะครับ ตอนนี้ฝาถังปิดอยู่นะครับ กด Fuel นะครับ ด้านบน นะครับ เด้งขึ้นมาเลย ลุยแบบหรูๆนะครับ เปิดหมุนซ้ายน้องเต็มถังนะครับ สะดวกครับ ไม่ต้องเปิดเบาะเติมมันเหมือนรุ่นอื่นนะครับ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในส่วนด้านข้างของด้านขวานะครับ ก็ออกแบบมานะครับ ปลายท่อกระดกนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันส่วนของท่ออีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ พักเท้า ของผู้ซ้อนนะครับ พักเท้าของผู้ขับขี่นะครับ สองระดับเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจนะครับ เหล็กกันตกนะครับ หรือเหล็กท้ายเบาะนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาให้จับกระชับยิ่งขึ้นนะครับ มันจะสอดนิ้วมาล็อกได้พอดีนะครับ เวลาผู้ขับขี่นะครับ ซ้อนท้าย มีผู้ซ้อนท้ายไปด้วยนะครับ ก็จะจับได้กระชับยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ นี่ครับ handlebar นะครับ ออกแบบมานะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อ รองรับแรงกระแทกนะครับ ในการขับขี่แบบลุยๆนะครับ ครับ ในส่วนของรอบคันนะครับ เราจะไปดูเรื่อยๆทีละจุดนะครับ อ่านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ กดเข้าไปเพื่อปลดล็อกนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอกับ นะครับช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ เสียบกับสาย ยู เอส บี นะครับ เสียบกับโทรศัพท์ใช้งานได้เลยนะครับ เวลาขับขี่ทางไกลก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการชาร์จโทรศัพท์นะครับ นะครับ ที่วางเท้านะครับของ Honda ADV ตัวนี้วางได้สองระดับนะครับ เพื่อการปรับท่าทางการขับขี่นะครับ ไม่ให้เมื่อยนะครับ ได้ขับขี่ได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ตรงนี้ส่วนพักเท้านะครับ ของคนซ้อน ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ พูดง่ายคือแต่งมาแล้วนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นระบบ อี เอส พี นะครับ ขับเคลื่อน ด้วยขุมกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ จ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอฟ ไอ นะครับ ไฟท้าย นะครับ ดีไซน์ใหม่ ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ ก็จะออกแบบมาเป็นทรงสูงนะครับ หรือว่าท่อทรงกระดกนั่นเองนะครับ มันจะได้เข้ากับสไตล์รถแบบ adventure นะครับ แล้วท่อไอเสียตัวเนี้ยนะครับของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ มันจะเหมาะสำหรับการรีดกำลังนะครับ การออกตัวนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองกับรถลุยๆแบบ adventure นะครับ ของเจ้า ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กับท่อทรงสูงหรือทรงกระดกนั่นเอง ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ทำให้ขับขี่สบายนะครับ ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายนะครับ และที่สำคัญลูกเล่นหนึ่งอย่างก็คือปรับได้สองระดับนะครับ เบาะ นะเปิดมานะครับ มันจะค้างได้สองระดับนะครับ อันนี้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ระดับที่หนึ่งต่อไปเปิดสุดนะครับ นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ขึ้นสุด นะครับ แล้ว U-box นะครับ กว้างมาก อันนี้จะเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ และสามารถใส่แบบครึ่งใบได้อีกหนึ่งลูกนะครับ ตรงนี้หรือจะใส่สัมภาระต่างๆนะครับ ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอนนะครับ นะครับ U-box ขนาดใหญ่เบาะปรับได้สองระดับนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อความเท่นะครับ ปิดให้สนิท แบบนี้นะครับ เจ้า ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ชิวหน้านะครับ สามารถปรับขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ชิวหน้าอยู่ในระดับที่ต่ำสุดนะครับ วิธีการปรับนะครับ เราใช้สองมือนะครับ ดึงปุ่มนี้นะครับ ที่ปรับชิวหน้าทั้งสองฝั่งเลย จะมีทั้งสองฝั่งสองข้างนะครับ เราต้องดึงพร้อมกัน แล้วก็พอดึงออกมาปุ๊บ เราก็จะดันขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปรับให้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมได้ปรับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับทำการดึงตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันอยู่ล็อกล่างนะครับ ผมดึงขึ้น นะครับ ชิวก็จะ เลื่อนขึ้นมานะครับ ช่วยลดแรงปะทะนะครับ ของผู้ขับขี่นะครับ เวลาเราขับเร็วๆเนี่ย ลมมันจะปะทะเราแรงนะครับ ชิวตัวนี้ก็จะช่วยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการลดแรงปะทะ นะครับ อันนี้คือปรับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิวหน้าที่ปรับได้ของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ ดิสเบรกนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆที่ว่าเป็นดรัมเบรกนะครับ อันนี้ก็เป็น เบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ อันนี้คือพวกปั๊มบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ล้อกัน นะครับ มาดูที่เบรกหน้าก่อนนะครับ ก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เฉพาะเบรกหน้านะครับ นะครับ ตัวปั๊มเบรกก็เป็นลูกสูบคู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีระบบ เอ บี เอส นะครับ หรือระบบป้องกันล้อล็อกนั่นเองนะครับ เพื่อผู้ขับขี่จะได้ไม่ ไม่เกิดอุบัติเหตุเวลากำเบรกแรงๆนะครับ ล้อมันก็จะมีการเบรกปล่อยเบรกปล่อยนะครับ เพื่อป้องกันการลื่นไถลนะครับ การเบรกแบบ wave disc นะครับ ก็คือจะ มีส่วนช่วยในการเรื่องการระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวขอบล้อหน้ากับขอบล้อหลังนะครับ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ล้อหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นขอบ สิบสี่ นะครับ เพราะว่ารถแบบ adventure เนี่ยล้อหน้าจะต้องใหญ่กว่านะครับ ล้อหลัง เล็กลงนะครับ เล็กกว่าล้อหน้าเพื่อการออกตัวนะครับ ก็จะมากับ ยางนอกนะครับ อันนี้จะเป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ ขนาดยาง หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ สิบสี่ นะครับ นี่ครับของเจ้า ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นะครับมากันที่ระบบเบรกหลังมั่งนะครับ นะเบรกเบรกหลังนะครับที่พิเศษเลยก็จะเป็นแบบดิสเบรกเหมือนกันนะครับ มาในปั๊มหนึ่งลูกสูบนะครับ จานเบรกหลังนะครับขนาดสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ แล้วขอบล้อหลังนะครับหรือวงล้อหลังเนี่ยจะเล็กกว่าล้อหน้านะครับอันนี้จะเป็นขอบสิบสามนะครับ รัดกับยางไม่มียางในนะครับพวกนี้ยางเรเดียนหนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ สิบสามนะครับ เจ้า เอ ดี วี นะครับก็จะมี สวิงอาร์มใหม่นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นดิสเบรกเลยนะครับ ซึ่งสายพานของ Honda แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเหมือนตระกูลพวกหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือน พี ซี เอ็กซ์ พวกนี้จะเป็นดรัมเบรกนะครับ เอ ดี วี จะเป็นรถแบบ Adventure นะครับก็ต้องการระบบเบรกที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับเป็นจุดเด่นเลยนะครับ ก็คือดิสเบรกหลังแล้วก็โช้คซับแทงคู่นะครับของโชวะนะครับ นะครับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเหมาะสำหรับรถที่ใช้ในการเดินทางนะครับ และที่สำคัญเลยถังน้ำมันนะครับของ เอ ดี วี คันนี้นะครับ สามารถจุได้ถึงแปดลิตรนะครับ ถังน้ำมัน ของ เอ ดี วี นะครับ วิ่งไกลๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจุได้ถึงแปดลิตรสำหรับเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นะครับการใช้งานทั่วไปนะครับเช่นพวกสวิตช์แฮนด์พวกนี้นะครับก็จะมีแตร นะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ใช้งานง่ายนะครับไฟเลี้ยวนะครับสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีจอแสดงแจ้งแยกออกมานะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะรวมกับเรือนไมล์ไปเลยนะครับตรงนี้ นะครับนะครับ ไฟเตือนไฟสูงนะครับ หรือจะเป็นโหมดไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้ นะครับก็จะแจ้งเตือนเลยนะครับแยกส่วนออกมานะครับ อีกหนึ่งโหมดนะครับโหมด Idle Stop นะครับหรือโหมดประหยัดน้ำมันนะครับเปิดการใช้งานหรือ เปิดการใช้งานด้านล่างนะครับหรือจะปิดการใช้งานด้านบนนะครับ ก็จะมีจอแสดงผลแยกออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ การใช้งานคร่าวๆของพวกสวิตช์ต่างๆนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของเจ้า เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สิ่งที่ ตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลแบบแยกส่วนนะครับในส่วนเรื่องเรือนไมล์นะครับ Handle bar นะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้จุได้แปดลิตรนะครับ ดิสเบรกหน้านะครับ มีมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับชิวหน้าปรับได้สองระดับนะครับ โช้คหลังโชว่านะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ท่อละท่อไอเสียนะครับ ทรงสูงหรือทรงกระดกนะครับ ดิสเบรกหลังนะครับ นะครับพักเท้าผู้ซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ นั่งสบาย ค้างได้สองระดับนะครับ อันนี้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ หรือจะเปิดหมดเลยนะครับ ก็เปิดได้นะครับ U-box ขนาดใหญ่นะครับ ในเจ้ารุ่น ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมว่าตอบโจทย์ ผู้ที่กำลังมองหารถสายพานแบบลุยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับเจ้า ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ